สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage นะครับ วันนี้เราขอเสนอเรื่องอาการปั๊มล็อกนะครับ เหยียบไม่พุ่งไม่ค่อยมีกำลังครับ ในรถยนต์นิสสันนาวาร่า D40 นะครับ เป็นเคสที่บอกว่าเป็นเคสที่ซ่อมดุนะครับ บางครั้งนะครับ หมดเงินเป็นแสนก็อาจจะไม่จบเพราะสิ่งนี้ครับ ครับ และสำหรับคันนี้นะครับเป็นนิสสันนาวาร่าครับ มีปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์โค้ด 0089 Fuel Pressure Regulator Performance นะครับ หมายความว่าการควบคุมแรงดันมีปัญหาครับ แรงดันในที่นี้ก็คือแรงดันของราง Common Rail ครับ
ตอนนี้นะครับเราลองทำการตรวจสอบค่าแรงดันนะครับในรางหัวฉีดนะครับราง Common Rail ปรากฏว่าในรอบเดินเบานะครับ แรงดันราง ขึ้นไปที่ 54 นะครับ 54 อันนี้เราจะพูดเป็นในหน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับ แต่ว่าในเครื่องวัดของเราเนี่ยจะเป็นกิโลปาสคาลก็คือประมาณ 55,000 นะครับ เราจะพูดเป็น เมกะปาสคาลแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณ 54 เมกะปาสคาล เดี๋ยวเราจะค่อยๆเร่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราเปิดคันเร่ง 100%แล้วนะครับ ค่าแรงดันรางนะครับ อยู่ที่ประมาณ 61 สังเกตดีๆนะครับ รอบเครื่องยนต์จะวิ่งไปไม่ได้สูงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับนาวาร่าเนี่ย 4,500 4,800 เนี่ยครับ รอบเครื่องยนต์ปั่นไปได้สบายๆเลยนะครับ แต่นี่เรากดคันเร่ง 100%แล้วนะครับ รอบไม่เกิน 4,000 เราขยี้จมพื้นแล้วนะครับ รอบก็อยู่ที่แค่นี้นะครับ ไม่ไปแล้วนะครับ แล้วสังเกตดีๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์จะมีอาการเคกแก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 ก นะฮะเสียงเครื่องยนต์จะเคกแรงนะครับ รอบไม่ไปแล้วนะครับ กดยังไงรอบก็ไม่ไปแล้วนะครับ เรามาดูค่าแรงดันสูงสุดกันนะครับ แรงดันสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 60 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้เราพบความผิดปกติที่แรงดันรางครับ ค่าแรงดันรางตอนนี้มันสูงผิดปกติในรอบเดินเบาครับ ปกติแล้วเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 29-30 เมกะปาสคาล แต่ตอนนี้นะครับค่าที่เราวัดได้อยู่ที่ 53 เมกะปาสคาล ซึ่งผิดปกติแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ในเครื่องสแกนของเรายังพบโค้ดปัญหาครับ ก็คือโค้ด P0089 Fuel Pressure Regulator Performance เนี่ยนะครับ แสดงว่าการควบคุมแรงดันของราง Common Rail เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของเราเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับเคสแรงดันเชื้อเพลิงนะครับ เราต้องทำการล้างหัวฉีดก่อนนะครับ เป็นการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงหรือ Super Deep Clean นะครับด้วยน้ำยาทำความสะอาดสูตรพิเศษนะครับ ที่เราออกแบบมาสำหรับการทำความสะอาดระบบหัวฉีดดีเซลโดยเฉพาะครับ โดยการต่อตรงนะครับเข้ากับระบบนะครับ โดยไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับที่อยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเราจะใช้น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ต่อตรงเข้ากับระบบหัวฉีดดีเซลเลยนะครับ นี่ก็คือตัวน้ำยาที่ไหลผ่านไส้กรองนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดชะล้างทำความสะอาดในระบบต่างๆครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนตัว Suction Control Valve หรือ SCV นะครับ โดยการเปลี่ยนใหม่เราซักถามประวัติจากเจ้าของรถแล้วบอกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนตัว SCV ตัวใหม่นะครับเข้าไปแทนที่นะครับ ซึ่งจะทำให้การสั่งจ่ายน้ำมัน หรือการควบคุมการจ่ายน้ำมันเข้าสู่ปั๊มเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับสำหรับเครื่อง YD25 และก็เครื่องยนต์ดีเซล common rail ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ มักจะมีปัญหาที่ตัว SCV นะครับ เราจะจัดการเปลี่ยนไปเลยครับ หลังจากเปลี่ยน SCV ไปแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับคันนี้ติดปัญหาครับ คืออาการปั๊มล็อกครับ กล่อง ECU กับตัว SCV นะครับสื่อสารกันยังไม่ลงตัวครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมแรงดันยังมีปัญหาอยู่ครับ ยังไม่สามารถที่จะจ่ายน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเรื่องของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะครับยังสื่อสารกันไม่ลงตัวครับจำเป็นที่จะต้องทำการ reset และ Learning นะครับระบบปั๊มหัวฉีดนะครับและ SCV ใหม่นะครับ เพื่อให้การปรับค่าการทำงานเป็นไปอย่างถูกต้องครับ
และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราทำการล้างหัวฉีดแบบ Super Deep Clean นะครับ รวมทั้งการเปลี่ยน SCV นะครับ และทำการ Reset และ Learning ระบบปั๊มและหัวฉีดนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังออกไปทดสอบกันครับว่าอาการนะครับที่ วูบๆนะครับในช่วงความเร็วต่ำนะครับจะหายไหมนะครับ แล้วก็โค้ดที่เราเจอก็คือ P0089 Fuel Pump นะครับ หรือว่าตัว Pressure Regulator นะครับ หมายความว่าเป็นการควบคุมแรงดันเชื้อเพลิงนะครับที่ผิดปกตินะครับ ลองลากเกียร์ดูนะครับ ลองลากยาวๆ เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีแล้วนะ
แตกต่างไหมครับพี่
ครับแตกต่างครับ
แตกต่างนะครับ
ครับ
คันเร่งจะเบาขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ค่าแรงดันในราง common rail ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเรากดปุ๊บแรงดันดีดขึ้นเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะไปตันอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเกิน100แล้วครับ ค่าที่เราขับเมื่อกี้ก็เกือบเกือบ140นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ทำได้ประมาณ 160 สบายๆนะครับ กำลังกลับมาเหมือนรถ ปกติแล้วครับ การตอบสนองคันเร่งต่างๆนะครับ ช่วง ความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ เรียกแรงบิดได้เร็วครับ แตะปุ๊บนะครับ ตอบสนองเลย เคสนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าบางครั้งการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับที่เสียหายเนี่ยนะครับ อย่างเดียวเนี่ยยานยังไม่จบนะครับจำเป็นที่จะต้องทำการ reset และ learning ระบบครับ เพื่อให้ ECU นะครับและอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนก็คือฮาร์ดแวร์นะครับมีการสื่อสารและก็ควบคุมการทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำครับ โอเค เคสนี้กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับที่แนะนำข้อมูลดีๆของการซ่อมรถนะครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรนะครับโปรดติดตามครับ
กำลังกลับมาเหมือนรถปกติแล้วครับ การตอบสนองคันเร่งต่างๆนะครับ ช่วงความเร็วต่ำความเร็วสูง